โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกมจาก Anines REBORN อีกแล้วนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับผม หนึ่งในสี่ตัวนะครับผมระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผมที่มีให้สุ่มอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็ จะมารีวิวก็คือ มุคุโร่นะครับผมนะ นี่เลยตัวนี้ครับผม Rokudo Mukuro นะครับ เป็นตัว สายหมอกนะครับผมนี่เลย ผู้พิทักษ์สายหมอกนั่นเองครับ มาดูจาก skill ของเขาก่อนดีกว่าเนาะ skill แรกครับ ภาพมายานะ มุคุโร่นะครับผมจะอัญเชิญภาพลวงตานะ และพุ่งไปข้างหน้านะครับผม เมื่อโจมตีโดนเป้าหมายจะเคลื่อนตัวไปด้านหลังศัตรูอย่างรวดเร็วนะ สร้างความเสียหาย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างแรงนะครับผมสำหรับท่านี้นะครับ ต่อมานะผม skill ลงทัณฑ์นะ มุคุโร่นะครับผมจะปล่อยภาพลวงตา เคลื่อนไปข้างหน้าอย่างช้าๆนะครับผม เมื่อโดนศัตรูนะ ศัตรูจะถูกควบคุมให้ลอยตัวกลางอากาศนะ และ จะโดนหอกโจมตีนะครับผมสร้างความเสียหาย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับผม ซึ่ง skill นี้ผมบอกเลยว่า บางทีมก็เคลื่อนช้าไปนะครับผม บางทีก็ถ้าไม่โดนก็จะไม่เกิดผลนะครับผมเนาะ แต่ถ้าโดนนะผม ผมบอกเลยว่าสร้าง damage ได้แรงมากนะครับสำหรับท่านี้นะ ต่อมาเป็นอีก skill นึงนะครับผมเป็นเส้นทางโลกันนะครับ มุคุโร่นะครับผมอัญเชิญ เสาเพลิงออกมาโจมตีศัตรูนะครับผมสะสมพลังงาน เสาพลังกลุ่มแรกจะระเบิดนะครับผม จะมีเสาพลังงานกลุ่มที่สองที่ใหญ่กว่านะครับผมระเบิดออกมา สร้างความเสียหาย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ ต่อมานะครับผมจะเป็น skill ultimate นะครับผม มุคุโร่กับชาติเกิดนะครับผม มุคุโร่นะครับผมจะอัญเชิญบอลเถาวัลย์ออกมานะ เปลี่ยนตัวเองเป็นโคลนสีดำและย้ายเข้าไปในบอลอย่างรวดเร็ว สร้างความเสียหาย สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอ้ท่านี้ก็ดีนะครับผมเหมือนกันนะ ก็เป็นท่าที่แรงมากๆเลยนะครับผมสำหรับท่านี้เนาะก็เป็น ultimate ที่สามารถปิดเกมได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูแฟชั่นของ มุคุโร่กันนะ ก็มีอีกชุดหนึ่งนะ เป็นชุดสีขาวเนาะ นี่เลยก็ เท่อยู่นะผมว่านะ ก็เดี๋ยวในส่วนของ skill นะผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill กันเลยเนาะ โอเคครับผม เรามาดูในส่วนของ skill แรกกันดีกว่าเนาะ skill นี้นะผม อย่างที่บอกนะ เป็นการที่เขา เอ่อทิ้งร่างเงานะครับผม แล้วก็จะ พุ่งไปข้างหน้านะครับผม เมื่อเขาโจมตีศัตรูนะ เขาจะพุ่งโจมตีศัตรูแล้วก็เข้าไปข้างหลังศัตรูนะครับผมเนาะ แต่ถ้าเขาไม่โจมตีนะ ทั้งหมดเวลาเขาจะกลับมาเป็นร่างเดิมนะครับผม แล้วก็จะทิ้งร่างแยกไว้อยู่นั่นน่ะ เนาะ ก็ตามนั้นนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราไปดู skill ต่อไปกันเลยดีกว่า skill ต่อมานะผมเป็น skill ที่เขาจะพุ่งไปข้างหน้านะครับผม นี่เลย แล้วเขาก็จะทำการ โจมตีศัตรูนะครับผม โดยที่ศัตรูนั้นจะลอยขึ้นกลางอากาศนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะ ถ้าไม่โดนก็คือแบบไม่โดนนะครับ ต่อมานะผมเรามาดูกันอีก skill นึงครับผมเป็น skill ที่เขาจะปล่อยคลื่นนะครับผมสีดำนะครับไปข้างหน้าเนาะอย่างช้าๆนะ ถ้า เขาปล่อยโดนศัตรูนะครับผมก็จะมีเออในส่วนของหอกนะครับผมมาทำ damage ใส่ศัตรูเนาะ ข้อเสียของ skill นี้ก็คือเออ skill ค่อนข้างที่จะช้านะครับผมเคลื่อนที่ช้าเนาะก็ระวังกันด้วยนะครับสำหรับจุดนี้นะ ต่อมาแล้วผมก็เป็นส่วนของ skill ที่ปล่อยลาวานะครับผมขึ้นมาจากพื้นเนาะ ก็คล้ายๆกับ เออไฟที่ขึ้นมาจากพื้นอ่ะผมเรียกว่าลาวาแล้วกันเนาะ เขาจะสะสมพลังงานนะครับผมแล้วก็จะ ระเบิดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตู้มเป็นไงก็ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับผมแต่ว่าข้อเสียคือถ้าเราใช้ไม่โดนก็คือไม่โดนนะครับ อันนี้ครับผมก็จะเป็นในส่วนของ skill เออ ulti นะครับ skill นี้ก็จะ ดูดนะครับผมศัตรูนะครับ เข้ามาด้วยนะครับจะสร้างเป็นเหมือนเถาวัลย์นะครับลูกบอลเนาะแล้วก็จะปล่อยคลื่นพลังงานสีดำนะครับผมเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะทำการ ระเบิดนะครับผม skill นี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับผมก็อาจจะปิดเกมศัตรูได้เลยนะถ้าแบบ ใช้ดีๆนะครับผมท่านี้เนาะก็เป็น skill ปิดท้ายนะครับผม เออผมลืมบอกไปเลยนะครับ การโจมตีปกติของ เออมุคุโร่นะครับผมจะ ตีไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะสร้างมวลสีดำนะครับกลางอากาศแล้วก็จะ หยดลงมานะครับผมเนาะนี่เลยก็ตามที่เห็นเลยนะครับผมเนาะ ก็คลิปนี้ครับผมก็มีแค่นี้ครับผมก็ เอาไว้เดี๋ยวผมจะพยายามรีวิวให้ครบทุกตัวนะครับผมเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้หรือเปล่านะถ้าสุ่มได้ยังไงก็จะมารีวิวตัวอื่นด้วยนะครับผมถ้าชอบยังไงก็ฝาก กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ